รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันเดียวเที่ยวได้วันนี้นะครับมิกนัทเรียกว่าเป็นตัวแม่ดีว่าสายขาวมาออกทริปกันแต่แปลกกว่าปกติเพราะเขาบอกว่าเขาอยากลองรถมากเขาก็เลยอยากขับ คนคนนั้นก็คือท่านนี้เลยพี่ปานธนพรสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าหญิงแห่งวงการเพลงปานธนพรไอดอลของสาวโสดที่ทั้งเก่งเรื่องงานและสตรองทางด้านความคิดวันนี้เราจะมาดูกันว่าผู้หญิงวัย สี่สิบห้า อย่างเธอใช้ชีวิตยังไงให้มีคุณค่า วันนี้นะก่อนที่จะพาพี่ไปนั่งเมาส์มิกขอพาพี่ไปชิมแบบแซลมอนสดสดถ้าพูดถึงแซลมอนสด
อ่า
สไตล์ฟิวชั่นก็ต้องแซลมอนฟาร์ม by ม่อนอ้วนเท่านั้น
เหรอเฮ้ยเอาพี่เป็นคนชอบกินแซลมอนมากเลยมิก
ดีเดี๋ยวจะพาไป และตอนนี้นะครับมิกอยู่กับคุณซันครับเจ้าของร้านแซลมอนฟาร์ม by ม่อนอ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณซันค่ะ
ถามที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ครับผม
ค่ะปกติแล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ทานแซลมอนเลยค่ะพอคิดว่ามันคาวมันจะไม่สดทีเนี้ยค่ะเราได้อยู่ในวงการของการนำเข้าปลาจากต่างประเทศ
อือหือ
ครับ
เนี่ยค่ะเราก็เลยได้มีโอกาสได้ชิมแล้วปลาจะสดมากเราก็คิดว่าขนาดเราที่ไม่ทานอ่ะเรายังทานได้เลย
อ่
อื
ค่ะเราก็เลยอยากจะ
า
ม
ให้คนที่ทานไม่ได้ค่ะก็คือเปิดใจทานแซลมอนค่ะ
อือหือ
เราก็เลยคิดค้นพัฒนาสูตรโชยุน้ำจิ้มมาโยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อให้คนหนึ่งคนสามารถทานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดจะสั่งคือสั่งออนไลน์แล้วเราก็ไปส่งเขาถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
ส่งความอร่อยความสดตรงถึงบ้านส่ง
ค่ะ
แล้วแซลมอนนำเข้าจากประเทศอะไรคะ
ประเทศนอร์เวย์ค่ะใช่ค่ะนำเข้าจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานค่ะเราคัดเลือกมาแล้ว
นอร์เวย์เลยอุ้ยตาย อื ม
อย่างนี้เรามีระบบจัดการยังไงให้ของของเราอ่ะสดใหม่ตลอดเวลาที่ไปถึงมือลูกค้าครับ
สดอยู่ตลอดเออ
ค่ะตั้งแต่เราออเดอร์ปลาจากทางฟาร์มนอร์เวย์นะคะที่เรา
ครับ
ค่ะ
ดีลไว้ปลาจะส่งตรงถึงร้านเราภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
อ
อืม
ค่ะหลังจากนั้นืค่ะพนักงานจะทำการเช็คปลาทุกตัวนะคะว่าได้มาตรฐานไหมและนำเข้าห้องเย็นทันที
ม
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็กระจายเข้าสาขาแต่ละสาขาของเราทันทีค่ะ
อ๋อมีทั้งหมดกี่สาขาครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขา มีรามอินทราสุขสวัสดิ์สุขุมวิทแล้วก็เมืองทองนั่นเองค่ะ
ขออนุญาตชมการแล่สดๆให้ดูเป็นบุญตาได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้มาเห็นกันเลยนะวิธีเตรียมปลาเวลาได้ปลาสดๆมาใช่ไหมครับคุณซัน
ใช่ค่ะ
อันดับแรกต้องทำอะไรเลยครับ
ก่อนทำการขอดเกล็ดค่ะจะดูเรื่องของเหงือกของปลาท้องของปลาตัวปลานิ่มไหมมีคุณภาพไหมหลังจากที่ปลาขอดเกล็ดเสร็จแล้วนะคะนำปลามาขึ้นปลาค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะก็คืออันดับแรกเลยก็จะตัดหัวปลานะคะ
ปลาตัวที่มันไม่ได้คุณภาพเราทำยังไงกับมันคะไอ้ตัวที่ไม่ได้คุณภาพ
เราคัดออกค่ะแล้วก็จะนำไปทำเป็นเศษปลาเลยค่ะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำเป็นสเต็กปลาถ้าเกิดลูกค้าสั่งยกตัวค่ะทางเราก็จะบริการแล่ให้ฟรีจะคืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนครีบส่วนก้าง
อ๋อ
และอย่างหนึ่งตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งตัวเราคิดราคา สามพัน บาทค่ะน้ำหนัก
ครับผม
ห้าจุดสาม ขึ้นไปจนถึงประมาณ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า
โอ
ค่ะ
้
หลังจากนี้นะคะก็จะดึงก้างออกค่ะต้องซับปลาให้แห้งอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าไม่งั้นปลาจะมีกลิ่นค่ะ
เพราะว่า ครับ
ความสะอาดนี้ต้องเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ
ครับผมขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะก็คือการตัดลำตัวปลานะคะส่วนแรกเราจะตัดส่วนหางออกก่อนค่ะหลังจากนั้นก็เป็นส่วนท้องปลานั่นเองค่ะถ้าเกิดท้องปลาแล่ไม่ดีก็จะเกิดกลิ่นคาวนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันที่สุดเหมือนกันตอนนี้ก็ขั้นตอนการแต่งปลานะคะก่อนที่จะนำไปแล่เป็นซาซิมิ
อืม ครับ อื้อหือ
แม่นจริง
น่ากินมากอ่ะ
สดจริงๆอ้าวมาลองลองลอง
สวป อื้อหือ รสสัมผัสที่เราได้คือความหวานจากความสดของปลาที่มันมาแตะที่ต่อมลิ้นของเรา
ใช่ แล้วไม่คาวไม่คาวเลยอืมไม่คาวเลย
ไอ้ยะ อยากชิมเมนูอื่นแล้วซึ่งคุณซันเตรียมไว้ให้เรา
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปชิมด้านนอกได้ไหม
ได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
จริงๆหมดนี่นี่คือยังไม่ครบทุกเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีอีก
ยังมีอีก
คุณพระช่วย
ค่ะ ตัวเด่นสุดก็จะเป็นซาซิมิค่ะของเรานะคะยกตัวจะได้ตามนี้เลยค่ะประมาณเจ็ดถาดนะคะของเราบริการแล่ให้ฟรีค่ะแล่ซาซิมิเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าหรือว่านำไป
อ๋อ
burn ไฟได้ค่ะยกตัวแบบนี้
นี่คือหนึ่งตัว
เนี่ยหนึ่งตัว
ใช่ค่ะหนึ่งตัวแบบนี้ค่ะแล้วก็
วงเนี้ย
อ๋อ
มีน้ำจิ้มแถมให้จะมีโชยุวาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ไชเท้าฝอยค่ะ
อืม อ
อ่า
ชุดนี้สามพัน
ืม
บาทค่ะแล้วก็เมนูอื่นๆนะคะของเรานะคะจะทำออเดอร์ต่อออเดอร์นะคะลูกค้าออเดอร์มาเราถึงทำทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสลัดโรลตัวนี้จะเด่นมากๆเลยค่ะลูกค้าจะสั่งทานเยอะมากค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีตัวข้าวกะเพราแซลมอนค่ะเอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะชุดนี้เลยนะคะหรือว่าสไตล์เกาหลีค่ะก็จะเป็นม่อนดองข้าวมาโย
อ่า ครับผม อ่า
นะคะหรือว่าจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลเซตเครื่องเคียงนะคะก็จะมีใช่ค่ะ
นี่
สั่งได้หมดเลย
ปูอัดไข่หวานทาโกะจางทาโกะวาซาบิ กิมจิไข่กุ้งประมาณนี้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานหลายๆอย่างจุบจิบนะคะก็จะเป็นเซตม่อนถาดก็จะ
ครับผม อันนี้
มันถาดน่า
ได้เจ็ด
ดี
รักใช
หลุมเลยใช่
่
อ่า
ค่ะค่ะหรือว่าจะเป็นตัวยำไทย
ค่ะ
นะคะตัวเด็ดนะคะก็คือจะเป็น
นี่น่าสนใจตัวนี้นี่แหละ
ม่อนโซบะ
ตัวแซลมอนเป็นเส้น
ใช
ใช่ค่ะ
่
เอามาให้ผมชิมอะไรดีครับคุณซัน
เอ่อ
อันนี้โชว์อยู่พี่
ข้าวกะเพราก็ได้ค่ะ
ข้าวกะเพรา
ใช่ค่ะ
มาชิมก่อนเลยนี่ อื้อหือ กัดแซลมอนเข้าไปเนี่ย มันยังมีกลิ่นหอมของกะเพราอยู่ในปากเรา
อืม
กัดเข้าไปก็ยังจมเคี้ยวแต่ยังคงความมอยส์ในตัวเนื้อแซลมอน
จิ้มนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ โชยุของทางร้านเป็นสูตรพิเศษ เวลาจุ่มกับโชยุอย่างนี้เลยค่ะเกาะกับเนื้อปลาเลย
เกาะ เขาจะเกาะเนื้อปลาอยู่อย่างนี้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ชิมอันไหนต่อครับ
เมนูอื่น
สลัดโลได้เลยค่ะ
อ่ะสลัดโล
สลัดโล
ค่ะ ของเรานะคะ ม้วนสดใหม่ทุกเมนู
หูยดูที่หนึ่งคำมาก
ใหญ่มาก
อือหือ
อร่อยน่ะ คือเขาทำรสชาติให้แบบว่าเกือบจะไทย
ใช่ค่ะ แต่คงความเป็นเกาหลี
เออ
แต่ที่สำคัญกัดสนุกเพราะว่าเคี้ยวไปเจอแต่ไข่กุ้งกุ๊บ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 อยู่ในปากคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่แล้วอยากจะอร่อยแบบที่เราได้ชิมกันตรงนี้
อืม
ค่ะ
ติดต่อทางไหนครับคุณซัน
ช่วงเทศกาลนะคะสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อ วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์แนะนำให้สั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าออเดอร์จะแน่นมากๆนะคะ at salmon underscore farm ค่ะ ร้านเราไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังค่ะ
ยังไงก็ไปสั่งกันเยอะๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณซันมากๆเลยนะคร
ขอบคุณสำหรับอาหา
ขอบคุณค่ะ
ับ
รอร่อยๆและความรู้นะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้เด็ดพูดเลยไปสั่งกันนะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้หญิงในวัย
คะ จริง
สี่สิบห้า เขามีไม้เด็ดอะไร
หัวใจหลักนะคะในการทำธุรกิจแซลมอนฟาร์ม by ม่อนอ้วนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องของความซื่อสัตย์ค่ะนะคะ อย่างที่สองนะคะ เรื่องของความสดสะอาดปลอดภัยแก่ลูกค้า ส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เรื่องของการบริการไม่ว่าต่อหน้าหรือว่าลับหลังนะคะ การบริการเป็นเลิศมากๆเลยค่ะ ขอให้ลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ ในแบรนด์แซลมอนฟาร์ม by ม่อนอ้วนนะคะ
ผู้หญิงวัย สี่สิบห้า นะคะใช้ชีวิตยังไงให้มีคุณค่านะคะเจอกันค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้ มิกพาพี่ปานเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งจิบกาแฟที่นี่เป็นร้านที่ชิค
อืม อืม
ชิลคูลและสวยมากกับที่นี่เลย
ดงดอกไม้ชื่ออะไรนะชื่อร้านอะไร
สีสันคาเฟ่แอนด์สตูดิโอนั่นเอง
อ๋อ
ที่นี่มีสตูดิโอด้วยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
อ๋อเหรอ โอเค
เราไม่ได้เจอพี่ปานมานานมากวันนี้มิกเลยอยากจะขอพลังบวกจากผู้หญิงวัย
จ้ะ
สี่สิบห้า ใช้ชีวิตยังไงให้มีคุณค่ากับช่วงนี้เลยครับจริง
อืม
หรือไม่จริงมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่าว่ามา
พี่ปานครับรุ่นใหญ่แบบพี่ไม่ต้องแอปให้เสียเวลาทุกอย่างต้องจริงใจที่สุดจริงหรือไม่จริง
อืม ก็จริงนะเออจริงเออจริงต้องยกป้ายด้วยใช่ไหมก็จริงจริงเราก็แก่แล้วอ่ะก็ผ่านชีวิตกันมาขนาดนี้แล้วเนาะ
อืม จริง แก่อะไร
คนเขาก็ถือสาเราน้อยลงด้วย
และอันนี้เขียนว่าไม่ต้องกลัวคนเกลียดเราแล้วด้วย
<laughs> เพราะว่าคนก็ถือสาเราน้อยลง โอ้เราไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะว่ามีคนเกลียดเราอยู่แล้วมิก
อืม
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดพี่เป็น
เป็นล้าน
อืมเฉียบ
เราไม่ต้องกลัวพี่กลับมองว่าถ้ามนุษย์คนไหนในโลกมีแต่คนรักน่ากลัวนะเราจะไม่เห็นความจริงเพราะว่าในความจริงจริงแล้วมันมีทั้งสองด้านเสมอ
ครับผม
อืม
พี่ปานครับเป็นผู้หญิงสายขาวอุทิศทั้งชีวิตเพื่อบรรเทาทุกข์ให้เพื่อนมนุษย์จริงหรือไม่จริง
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก
เอ้แต่เราก็เข้าป่าไปทำบุญอยู่ตลอดเวลานะ
มันมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่ว่ามันมันแค่ทำได้เท่าที่ทำ
ครับ อืม
ทำได้เท่าที่ไม่เบียดเบียนตัวเองทำได้เท่าที่เราพอจะมีเวลาเจียดไป
แต่พี่ก็ทำเยอะไงพี่เป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหม
ก็ใช่ก็ก็อย่างที่บอกอะทำได้เท่าที่เราจะทำได้
แล้วก็ชวนคนไปด้วย
ก็ก็ใครมีใจเดียวกับเราก็มา
อ่า
แค่นั้นเองจ้ะ
พี่ปานครับไม่อยากถูกด้อยค่าต้องสตรองหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แบบไม่ง้อใครจริงหรือไม่จริง
หาเงินเลี้ยงตัวเองอะจริงนะคะ
อือฮึ
มันไม่มีใครอยากจะด้อยค่าตัวเองหรอกเนาะแต่ว่าเราก็ทุกคนก็ต้องทำงานทุกคนก็ต้องหาเลี้ยงชีพไม่ทุกคนเองเหมือนกันทุกคนก็ต้องหาเลี้ยงชีพทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นพี่ว่ามองว่ามันไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย
ครับ ใช่ แล้วทุกวันนี้พี่หาเงินด้วยวิธีไหนบ้าง
ก็นี่ไงนั่งทำงานอยู่นี่ไง
อุ้ย
นั่งทำงาน
แล้ว ในครอบครัวพี่พี่ต้องรับผิดชอบกี่ชีวิต
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะอาจจะเราเป็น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 หลักแต่วันนี้ทุกๆคนก็ยืนเองได้ทุกๆคนก็ลงขันกันช่วยดูแลพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยเออ
เป็นหลัก ครับ พี่ปานครับ
ครับ
ต้านทานตีนกาบนหน้าไม่ไหวจนต้องรีบไปหาตัวช่วยเป็นการด่วนจริงหรือไม่จริง
จริงสิ
อ่า
เพราะว่าหน้าเยินจริงๆ
ช่วงที่เยินที่สุดนั่นคือมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเราไม่ดูแลตัวเองจริงๆเราเราปล่อยตัวจริงๆก็คือไอ้ที่เราบอกว่าเราไปทางธรรมไปปฏิบัติธรรมนี่แหละแต่ว่าเราสุดโต่งไปหน่อย
ครับ อืม แต่ตอนนี้คือพี่ดูดี
อะไร ก็เพิ่งจะมาดูแลตัวเอง แต่ว่าก่อนจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือพังไปก่อน
อ่า
แล้วถึงจะสำนึก
ดังนั้นวันนี้มิขอเคล็ดลับได้ไหม
ได้สิเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเลยไม่กักไม่กักไม่กักเดี๋ยวจะบอก
บอกเลยนะห้ามกักนะ ดีมาก พี่ปานครับถึงลุคพี่จะดูแข็งแกร่งแต่ก็มีมุมอยากอ่อนแอให้หนุ่มๆเนี่ยมาดูแลใจ
อืม
จริงหรือไม่จริง
จริง
ให้จะปั๊บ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 
นี่มันไม่มีมนุษย์คนไหนสตรองได้ตลอดหรอกคนไหนที่บอกแข็งเข้มแข็งแข็งแรงตลอดเวลาขอเจอหน่อยเหอะ
อืม ครับ
ตอนไหนคุมได้ก็คือเข้มแข็ง
อ่า
ตอนไหนคุมไม่ได้มันก็คือการอ่อนแอจะมาแบบเข้มแข็งตลอดเป็นไปไม่ได้
ครับ ดีมากพี่ปานครับ ดีไซน์บั้นปลายชีวิต
อืม
ถึงแก่แต่ก็ไม่โดดเดี่ยวเตรียมจ้างคนมาดูแลจริงหรือไม่จริง
อืม จริงสิ บั้นปลายชีวิตเนี่ยนะทุกคนมันต้องเตรียมหมดอ่ะพี่ก็มีกุฏของพี่เล็กๆที่ปลูกเอาไว้แล้ว
ครับ ครับ
เราก็ใช้เงินเก็บของเราก้อนหนึ่งเนี่ยแหละไปปลูกเอาไว้
อืม
ก็กะว่าเมื่อไหร่ที่เรา เรากับทางโลกเราพอละภาระทางโลกเราอะไรเราไม่มีเราเราก็ไปอยู่นู่นละก็อยู่ในป่าไปก็อยู่ในในเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ลำบากมาด้วยกัน
อืม ครับ
สร้างนู่นสร้างนี่มาด้วยกันนั่นแหละ
อืม
นะแต่ถามว่าจะจ้างใครมาดูไม่มีตังค์ไปจ้างเขาหรอก เราก็ต้องทำเองทำเองไปจนกว่ามันจะไม่ไหวนั่นแหละ
ครับ
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยมันมีการถูกด้อยค่าโดยคนอื่น
อืมอืมอืม
ให้พี่ให้คำแนะนำน้องๆที่โดนหน่อย
อ
ว่าคืวรจะลุกขึ้นมาให้เร็วได้ยังไง
ม คำตำหนิมีสองแบบ ติแล้วก่อกับติเฉยๆเนาะติแล้วก่อเราก็เลือกอันที่มันติแล้วก่อว่าเออเฮ้ยอันนี้เขาวิจารณ์ออกมาเนี่ย
อ่า
ตรงไหนที่มันดีเราหยิบอ่ะแล้วก็มาแก้ไขแล้วยอมรับเฮ้ยอันนี้เออจริงๆด้วยเราเป็นคนพูดจาแบบนี้เออเออเราต้องเปลี่ยนเราจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดคนอื่น แต่มันอยู่ที่การกระทำของเรา
อือฮึ
อืม
ดีมากครับผม
แค่นั้นเอง
มา มาถึงที่นี่
อืม
สีสันคาเฟ่แอนด์สตูดิโอเดี๋ยวให้เจ้าของพาชมที่นี่ดีกว่าว่าทำไมถึงมีคำว่าสีสันคาเฟ่แอนด์สตูดิโอ
อ้าวอ้าว สตูดิโอ ได้ จ้ะได้ได้ไปค่ะไป
เชิญ และตอนนี้ครับเรานั่งอยู่กับเจ้าของร้านครับคุณฝนภัทรนิชชัยโอลานวงศ์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืออยากรู้มากเลยว่าที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
เกิดขึ้นมาจากช่วงโควิดอะค่ะแล้วเรา
อืม
อืม
ไม่ได้ไปไหนใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมคะเราก็ชอบแบบเที่ยวคาเฟ่เราชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เราก็เปิดเป็นแบบร้านคาเฟ่ข้างล่างประกอบกับเราทำแบรนด์ออนไลน์อะค่ะ
อ
ครับ
ต้องแบบใช้สตูดิโอถ่ายสินค้าเป็น
ืม
อยู่แล้วอ่า
ประจำอยู่แล้วใช่ค่ะ
เรากล้าเปิดในช่วงโควิดอะไรทำให้คุณฝนมั่นใจว่ามันจะแบบรอดแล้วเราเอามารอดได้ยังไงทำไมถึงมีคนเยอะ
ผลแบบว่าอาศัยออนไลน์ล้วนๆเลยนะคะ
อืม
โปรโมทไปให้ทั่วแล้วส่วนมากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ออนไลน์ที่มาใช้สตูดิโอของเราอะค่ะ
ครับ
ก็จะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
แสดงว่าที่นี่คือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนไม่ได้มีแค่โซนเดียวนะมีหลายโซน
อ๋อเหรอ อ๋อมีเป็นหลายมุมแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
งั้นให้คุณฝนพาเราชม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ไหมครับ
รบกวนด้วยค่
ยินดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ะ
ชั้นนี้นะคะเราก็จะเป็นโซนแบบ cute ๆน่ารักน่ารักนะคะเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบสตูดิโอที่เกาหลีในโซนนี้ส่วนมากก็คือแบบว่าแฟนคลับน้องลิซ่าจะชอบมาถ่ายตรงแถวโซนนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเหมือนดอกไม้นะคะแบบว่าลูกค้าจะชอบมาถ่ายพรีเวดดิ้งในมุมนี้ใช่ใช่ค่ะ
พรีเวดดิ้ง มากำลัง
มุมน่ารักน่ารัก cute ๆอะค่ะสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใครก็ตามที่ชมรายการเราอยู่
ค่ะ
อยากได้คาเฟ่สวยๆ
ค่ะ
ของอร่อยๆเครื่องดื่มก็ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอยากได้มุมถ่ายเยอะๆแวะมาที่นี่ได้เลยแต่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าผู้หญิงวัย
ค่ะ
สี่สิบห้า ทำไมถึงยังสดใสเกินต้านทานได้แบบนี้ห้ามพลาดแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณฝนมากๆนะคร
ขอบคุณค่ะคุณฝันขอบคุณค่ะ
บ
สำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เป็นที่มาของคอร์สเรียนออนไลน์ช่วยชาติ ที่สอนให้สำหรับผู้ที่สนใจธุรกิจออนไลน์ จากความตั้งใจของหนุ่มใหญ่คนนี้ อาจารย์ออฟ ไอ ที Expert
ด้วยสถานการณ์นะครับโควิดณปัจจุบันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนผลกระทบแบบรุนแรงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับการค้าขายบนโลกออนไลน์ครับกระทบแต่ไม่กระเทือนครับ
ด้วยสถานการณ์โควิดจึงต้องย้ายการเรียนแบบจับมือทำขึ้นมาสอนบนโลกออนไลน์
ด้วยตัวอาจารย์เองนะครับฐานะที่บ้านเนี่ยยากจนมากคุณพ่อคุณแม่นะครับเล่นคณะงิ้วคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สอนเสมอว่าต้องตั้งใจเรียนลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนโชคดีครับมารู้จักธุรกิจออนไลน์ครับอาจารย์จึงประสบความสำเร็จครับในคอร์สนี้นะครับอาจารย์เอาประสบการณ์นะครับของอาจารย์สามปีครับมาย่นย่อเหลือเพียงสามวันครับวันที่หนึ่งนะครับจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำร้านค้าให้ปังและดังบนโลกออนไลน์ทำยังไงสามสิบคำครับที่ควรใช้นะครับในการขายของออนไลน์ในวันที่สองเจาะกลุ่มเป้าหมายการต่อรองปิดการขายตอบ inbox วันที่สามนะครับเป็นวิชาทำมาหากินครับสินค้าอะไรขายได้ครับและสินค้าอะไรขายดีครับโมเดลธุรกิจแบบใหม่นะครับที่ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องสต็อกของและไม่ต้องส่งของครับแถมให้เลยครับอีกสามวิชาครับอีกสามแพลตฟอร์มนะครับ ไลน์ TikTok แล้วก็ YouTube แค่มีมือถือเครื่องเดียวครับก็สามารถเรียนออนไลน์กับอาจารย์ได้เลยครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับอายุน้อยแล้วก็อายุเยอะนะครับสามารถเข้ามาเรียนในคลาสเรียนนี้ได้เลยนะครับโปรโมชั่น แปดพันเก้าร้อย เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท หนึ่งร้อย ท่านแรกเรียนฟรีครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอฟ เจ็ดแปดเก้า หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หก
วันนี้ธุรกิจออนไลน์จึงเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป อาจารย์ ออฟ ไอ ที Expert มาสอนเทคนิคการขายให้เปรี้ยงปัง ผู้สนใจสมัครเรียนฟรีได้ที่ ไลน์ แอท เอฟ เจ็ดแปดเก้า หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้ พี่ปานครับผมปีนี้พี่อายุ
จ้ะ ปีนี้สี่สิบห้าเข้าสี่สิบหกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลุยงานเยอะที่ไปอยู่ทางทำสัก
ครับ
สามสี่ ปีก็ปล่อยตัวเองเลยแดดกันแดดอะไรก็ไม่ได้ทา
อืม
แห้งมาก็ไม่ทาครีมบางทีเราไปเข้าใจผิดว่าผิวเรายังแข็งแรงเหมือนสมัยวัยรุ่น
อืม
ซึ่งพอในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นผลที่ได้มาจึงเป็นเช่นนี้
แดนนี่ดูครับ
พังจริงๆพังจริงๆต้องยอมรับว่าพังจริงๆค่ะตอนนั้นตอนแรกมันเริ่มจากแห้งก่อนคุณผู้ชมพอเริ่มแห้งเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาคือรอยต่างๆริ้วรอยมันเริ่มมายิ่งเนี่ยตรงในโหนกแก้มเนี่ยมาก่อนเลยแต่ว่าไอ้เส้นๆหน้าผากที่มันมาเนี่ยมันเริ่มชัดมากร่องแก้มก็เหมือนกันจากที่ไม่เคยมีอะไรที่ผู้หญิงไม่อยากได้มาหมดเลยก็เลยเลือกที่จะหาผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
ที่จะดูแลตัวเองก็จนเจออาหมู อาหมูดีหลกอาหมูบอกว่าเนี่ย อ่า ใช้ไตรลาจีน่าอยู่ปานลองใช้ดูดิมันก็ดีนะมันก็น่าลองว่าอาหมูก็จะโกหกเราทำไมอะนะคะก็เลยสั่งเลยก็ได้มานะคะคุณผู้ชมค่ะชอบกลิ่นมากๆเพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นนะคะแต่ว่าในทางกลับกันก็คือซึมเร็วก็ทาเอาไว้หนึ่งคืนคุณผู้ชมพอเช้ามาเราก็ลองจับจับดูอ๋อ
อืม อืม อืม
ที่คนนั้นพูดหน้านุ่มคนนี้พูดหน้านุ่มอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองพี่ก็ใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งขั้นตอนเขาไม่เยอะมันจบในตัวเดียวแล้วเรารู้ตัวว่าไม่แพ้แล้วนะเราก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องต้องใช้คำว่าตั้งใจใช้
อืม
ผลลัพธ์ที่เริ่มเห็นก็คืออย่างแรกเลยก็คือหน้าเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มก็ดีนะคะหรือว่าเส้นหน้าผากที่มันเคยชัดจุดด่างดำโหนกแก้มอะไรทั้งหลายตีนกาใต้ตาเนี่ยมันกลับแลดูเบาไปด้วยเรา
อืม
happy
อืม
ก็เลยใช้กันมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็จะสองปีแล้วใช้ไปสักพักแต่คนข้างบ้านเนี่ยเริ่มถามแล้วเหมือนกันว่าคุณปานใช้จริงเหรอ
อืม
ขึ้นไปดูบนห้องอะว่ามีจริงไหม
ครับ
เออแล้วเขาก็แบบว่าสั่งตามอ่ะแล้วเดี๋ยวจะดูให้ดูหน้านิดหนึ่งแล้วว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้น
นายขอดูหน่อย
โอ
จริง
เฮ้ย
้
ๆพอเราใช้จริงเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจเพราะเรารู้แล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงก็จึงกล้าที่จะออกมาพูดแล้วก็วันนี้ค่ะมาในฐานะคนใช้จริง
ครับ
โปรวันนี้ก็จึงจริงเหมือนกันเป็นโปรที่ต้องบอกว่าหนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหยิบโทรศัพท์รอปันเอาไว้นะคะแล้วกดไว้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะคะไม่จองวันนี้นะมิกรออีกทีปีหน้าวันนี้สองร้อยสายนะคะคุณผู้ชมจะได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดอีกหนึ่งโปรแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะเป็น box set ไตรลาจีน่าในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างนี่เลยนะคะเป็นครีมนะคะเป็นเซรั่มนะคะหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแล้วก็มีลิปสติกสีสวยมากหรูหรามากนะคะยังได้เซรั่มขนาดพกพาไปอีกสองกระปุกและก็ยังมีหน้ากากผ้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะหกชิ้นในมือปานี่นะคะจาก
อุ้ย
เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะวันนี้คุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
อืม
ใช้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสามเดือนนะตกวันละสามสิบห้า
ครับ
บาทสองร้อยสายให้รีบโทรเข้ามาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะนอกจากพี่นะก็มีใครที่ใช้อีกล่ะแน่นอนอาหมูของพี่พี่นิโน่นะคะพี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะเชฟป้อมเออพี่กิ๊กมายุรินเนี่ยทุกคนที่มาพูดเกี่ยวกับดาราจีน่าเป็นบุคคลที่ใช้จริงๆถ้าไม่ใช้จริงๆเนี่ยทางไทยลาวก็ไม่ให้พูดเหมือนกันเนาะ
อืม
พูดมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
สองร้อยสายไม่มีวันพอ
ค่ะ
เมื่อไทรลาจีน่ามาขอเพิ่มได้ไหม
เพิ่มให้เลยค่ะหนึ่งร้อยสายมิกเพิ่มให้แล้วนะเป็นสามร้อยสายแล้วนะคะวันนี้รับไปเลยนะหกชิ้นในมือปานี่นะคะจาก เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้ให้รีบโทรไปจองให้ทันไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรให้ทัน
หรือ ไลน์ แอด
ไตรลาจีน่าค่ะ
รีบโทรเลยครับ
พี่ปานครับสุดท้ายนี้ครับก่อนที่จะจากกันครับอยากจะให้พี่ปานให้กำลังใจกับแฟนๆในรายการของเราหน่อยครับที่กำลังท้อแท้กับสถานการณ์ในปัจจุบันครับพี่
ครับ อือหือ อือหื อ ก็จริงๆทุกคนก็ท้อเนาะถ้าท้อก็ให้มองคนที่เขาแย่กว่าเราอะแล้วเราจะรู้สึกเราจะมีกำลังใจจริงๆนะลุกขึ้นมาสู้เนาะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจก็แปลว่าเรานั่นนั่นแปลว่าเรายังมีโอกาสในชีวิตอยู่เสมอ
อืม ครับอืม
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปานมาก
ค่ะยินดีมากขอบคุ
ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ณมากเช่นกันค่ะ
แล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ Isuzu ครับ แล้วก็แซลมอนฟาร์ม by ม่อนอ้วน และสีสันคาเฟ่แอนด์สตูดิโอนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวย ๆ แห่งนี้ให้เราได้ถ่ายทำกันครับ
คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube ช่อง Anne Channel และพบกันนะครับในทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการวันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ครับ
่ะ